โอ้สวัสดีครับ
พี่แบงค์สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ครับผู้ชมวันนี้ลากลูกแท้ๆเลยนะฮะมาสัมภาษณ์ <laughs> อายุเราสองคนนี้ต่างกันแบบว่าโอ้โหปีนี้โอ๊ตเท่าไหร่
สิบเก้า
สิบเก้านะผมสี่สิบบวกลบยี่สิบเอ็ดปีเป็นลูกพี่ได้เลยนะ นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับกับนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของเราในซีซั่นนี้โอ๊ตสุเมธแสนบุตร
ขอบคุณครับ
นี่ฮะ ก็ลงสนามไปหลายนัดแล้วตอนนี้ฟอร์มเริ่มมาความมั่นใจเริ่มมาพอได้ลงต่อเนื่องนะเป็นไงบ้างฮะกับกับความกดดันอะไรกับน้อยที่สุดกับเรื่องของอายุแต่ได้ลงเล่นร่วมกับพี่ๆเนี่ย
ก็ รู้สึกกดดันนะครับ ก็เพราะว่าเราอายุน้อยด้วย
อืม
เราลงไปเราก็ต้องทำให้เต็มที่
อืมฮึ
กลัวแบบกลัวรุ่นพี่ด่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่าครับครับ
แต่ดีรุ่นพี่ที่นี่เขาเป็นพี่ที่ดี
อืม
เขาคอยให้กำลังใจน้องตลอดเลย
อืม อ่าแล้วก็ให้น้องยืมตังค์เวลาแบบไม่มีกินอะไรเงี้ย <laughs> คือคุณผู้ชมลองนึกภาพนะตอนเราอายุสิบเก้าอ่ะอย่างผมตอนแรกคงยังเรียนอยู่
อ่าใช่อืม
โอ๊ตพอได้รู้ว่าปีนี้ได้มาเล่นในเชียงใหม่ เอฟ ซี แล้วต้องมาเจอกับพี่ๆเหล่านี้เนี่ยความรู้สึกแรกเลยฮะกับถ้ำพยัคฆ์ล้านนาพอได้มาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
อืม
ก็รู้ว่าจะได้มาเล่นตื่นเต้นมากเลย
อืม
เพราะว่ามี
อืม
รุ่นพี่ดังๆหลายคนเลยครับ
อืมอืม
ก็เราก็ตื่นเต้นอะเรากลัวเราทำไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า อืม
แต่พออยู่ไปเรื่อยก็รู้สึกดีขึ้น เพราะพี่เขาเป็นกันเองมาก
นะ อ่าครับเล่นหัวได้เลย
แล้วดูแลดีโอ้
<laughs> เราจะหัวก็มี
ไม่ใช่ ทุกวันนี้ยังโดนแกล้งอยู่เลย
อ่าใช่ฮะอันนี้
บางทีเดินมาพี่โอ๊ตสวัสดีครับ โอ้โห
<laughs> ยืนยันแล้วคนนี้ก็คือเป็นขวัญใจของพี่ๆนะฮะโดนแกล้งตลอดเลยนะครับ
ไม่ได้เลย
และกับตำแหน่งของโอ๊ตครับคุณผู้ชมกราบซ้ายแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ย ก็มีอภิสิทธิ์โสรดาก็ไม่คิดหรอกว่าจะได้ได้รับโอกาสลงสนามบ่อยครั้งแบบนี้พอได้ลงไปแล้วฮะได้สัมผัสเกมบ่อยขึ้นความมั่นใจคุณเป็นไงบ้าง
ก็ความมั่นใจมันก็เริ่มมามันก็
อืม
สิ่งที่เราคิดมันก็จะกล้าทำขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
จากที่เราแบบคิดแล้วเราลังเลอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เราก็ จะกล้ากล้าเล่นมากขึ้น
ใช่ไหม อ่าครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นพัฒนาการที่เห็นได้ชัดของโอ๊ตกับปีที่แล้วตอนอยู่สังกัดเดิมอย่างของ เอฟ ซี เนี่ยก็ถือว่าโอกาสลงสนามก็ถือว่าไม่ไม่ได้มากเท่าไหร่ มอง สปิริตทีมตอนนี้ยังไงบ้าง
ผมว่าสปิริตทีมของเราดีนะ
อืม
เราอยู่กันเป็นครอบครัวมากกว่า
อืม
แล้ว เรามีการปรึกษาหารือกันอะครับ
อืม
ก็ช่วงโควิดทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น
<laughs> รักกัน อ่าฮะ
ใช่ครับ
ด้วยความที่อายุน้อยสุดในทีมอะ พี่ใหญ่ที่แบบว่า แกล้งเราตลอดเลยคนเนี้ยใครอะ
พี่เอกครับ
อธิบดี
อธิบดีเอติรัตน์ เขาชอบแกล้งผมอะ
<laughs> ทำไมอะ แล้ว
ใช่ เขาเป็นอะไรกับผมก็ไม่รู้เขาชอบบูลลี่ผมอะ
นะ พี่เอกดูเทปนี้อยู่โดนนินทาซะแล้ว <laughs> แล้วสนิทกับใครเป็นพิเศษอะเดี๋ยวดิ
พี่เอกครับ
นะ
พี่เอกพี่อ้ำพี่เลิงพี่หมูอะไรเงี้ย
นะ ครับครับ
ก็ผมสนิททุกคนอะ
นะ
ผมอยู่ด้วยกับใครก็ได้
เกมแรกที่รู้ว่าน้าอ่ำจะใช้งานคืนนั้นนอนหลับไหม
โอ้นอนไม่หลับเลยครับ
เจอใครนะวันนั้น นัดนั้นไปไปเยือนศุลกากรไหม
เอ่อ ไปเยือนกรมศุลครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหวันนั้นชนะ สามศูนย์ ด้วยนัดแรกประเดิมสวยเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
กับคนที่แบบซ้อมเราคอยโอกาสอย่างอดทนมาวันหนึ่งผลแห่งความพยายามนั้นมันตอบผลนะแล้วลงสนามไปวันนั้นน้องเล่นดีด้วยนะ รวมไปถึงนัดที่ถูกเปลี่ยนตัวลงไปแบบแทบจะไม่รู้ตัวแทนเจ้าเจมส์อภิสิทธิ์สุรดา
ใช่ครับ
วันที่เราเจอชัยนาท
ชัยนาท
ใช่ไหม
ใช่ครับวันนั้นงงมากเลย
คือ
โอ้โห
ผมเหลียวไปเขายังนั่งอยู่ข้างหลังผมตรงซุ้มสำรองอยู่สักพักลงไปวิ่งในสนามเลย
ใช่ครับ โอ้
เป็นไงตอนนั้นคือก็ต้องรีบรีบวอร์มรีบอะไร
คือแบบ ไม่ถึงหนึ่งนาทีใบเหลืองอะ
<laughs> ด้วยความที่ตื่นเต้นอยากเล่นมาก
โอ้ ใช่ครับ
นะฮะ
ลงไปก็อยากโชว์อยากใช่ครับอยากให้แฟนบอลยอมรับในตัวเรา
ใช่ไหม ใช่ใช่ก็
ถึงเราจะเด็กอะเราก็อยากทำให้เขาเห็น
เนาะ ก็ยังมีเวลาศึกษาเรียนรู้อีกเยอะเลยนะฮะสำหรับอายุแค่นี้อยู่นะมีใครเป็นไอดอลฮะสำหรับในตำแหน่งนี้
พี่อุ้มอยู่แล้วครับ
โอ้โหจะเป็นใครไม่ได้เลยนะ
ใช่
อืม
ต้องพี่อุ้มธีราทร
ใช่อันนี้อันนี้จริงนะผมแอบไปส่องเฟซเขานี่โอ้โหแชร์ไม่พักนะพี่อุ้มเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นนักเตะต่างชาติล่ะแบบลีกเมืองนอกอะไรเงี้ยชอบไหม
แอนดรูโรเบอร์สันนะ
อ้าวทำไม
เขาขึ้นสุดลงสุด
อ๋อหมายถึงสุดคือออกวิ่งเลยสนามเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเราเป็นแบบนั้นไหม
ไม่เป็น
<laughs> ก็พยายามเรียนรู้อยู่
พยายามพยายามทำอยู่
อืมอืม
ก็เขาเล่น ขึ้นสุดลงสุดอย่างเงี้ย
อืมอืม
สร้างโอกาสคอร์สให้เพื่อนทำประตูบางครั้งก็ทำประตูเองได้
อืม ครับครับ โอ๊ตคิดว่าสิ่งไหนที่กำลังเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขอยู่สำหรับการเล่นตำแหน่งกราบซ้ายตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
เพิ่มของเรื่องการคอร์สบอล
อืม
เพราะว่าถ้าด้านข้างเราคอร์สแม่น
ครับ
ศูนย์หน้ามีโอกาสทำประตูได้มากครับ
ใช่ใช่อ่านี่มี assist มาแล้วนี่ใช่ไหมนัดที่ไปเยือนแพร่โอ้โห
ใช่ครับ
วันนั้นเขาเปิดให้กับพี่หมู
ใช่ครับ
ถ้าผู้ชมจำได้ภาพนั้นคือพี่ๆ เกือบจะทั้งทีมวิ่งมาดีใจกับเด็กหนุ่มคนนี้ฮะ โอ้โอ๊ตคือพี่จำแววตาได้คือดีใจแบบเหมือนกับเฮ้ยทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ดีใจ
เข้าใจความรู้สึกนั้นเลยนะ
ใช่ครับเราเป็นลูกขึ้นนำด้วย
ใช่ไหม
โอ้ดีใจมากเลย
โอ้สองหนึ่งมันยิ่งทำให้เกมมันง่ายขึ้นอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้น
ครับครับแล้วไปไหนมาอยู่เชียงใหม่นะ
ก็ดอยปุยครับม่อนแจ่มอะไรเงี้ยเชียงดาว
อ่าอ่า ครับ โอ้ มาอยู่ปีแรกนี่สายเที่ยวกันนะไปถึงเชียงดาวนะ
มีพี่พี่
พี่พี่พี่หมอพี่พี่คนมานี่ยังเที่ยวแค่แถวนี้เลยนะ
พี่พี่พาไป พี่พี่เขาพาไป
อ่า
ช่วงวันหยุด
ครับก็คือหลงรักเชียงใหม่ไปแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม พูดถึงแฟนบอลหน่อยเป็นไงบ้างแฟนบอลเชียงใหม่
แฟนบอลเชียงใหม่ครับน่ารักดีครับ
หมายถึงหน้าตาน่ารักหรือ
ไม่ใช่ครับนิสัยน่ารักดีเขาเป็นคนกันเอง
<laughs> อ่า
อย่างผมมาวันแรกผมผมผมก็ผมว่าผมไม่ได้ดังเลยแต่มีคนมาขอถ่ายรูปผมโอ้ผมผมตกใจมากเลยผมตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้โห มันมันช่วยใช่ไหม
ใช่คือแบบ
เพราะก่อนหน้านี้ไปอยู่ที่ไหนมานี่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักโอ๊ตเท่าไหร่อืมอืม
ใช่ใช่ครับ โอ้คือแบบเขาเดินเข้ามาขอถ่ายรูปผมผมไม่รู้ทำตัวไง
อืม อืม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 
คือแบบ น่าจะเป็น แฟนบอลที่รักสโมสรมากๆเลย
อ่าครับแล้วยิ่งช่วงนี้เราลงสนามบ่อยขึ้นแฟนๆก็น่าจะเริ่มจดจำกราบซ้ายคนนี้ได้แหละนะคนนี้นะฮะอายุน้อยที่สุดของ CMFC ในปีนี้เลยนะฮะโอ้โห วันหยุดโอ๊ตชอบไปไหนครับ
มันหยุดเหรอครับ
เออหลังซ้อมหรือว่าแบบแข่งเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็กินกาแฟ
อ่า
ไปกินส้มตำอะไร
อ่าส้มตำอย่างเมื่อกี้เจอหน้าผมขอข้าวเหนียวแล้วผมมาร้านนี้นะ <laughs> นี่ฮะพูดถึงอาหารแล้ว วันนี้ผมพาเจ้าโอ๊ตมาที่ร้าน Keep in Touch ครับก็เป็นร้านบรรยากาศสบายๆมีทั้งห้องแอร์แล้วก็โซน outdoor แบบนี้ก็ผู้ชมถ่ายรูปกันได้นะฮะแล้วก็มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มอ่าโอ๊ตโม้กันมาเยอะแล้ววันนี้มาชิมกันดีกว่าวันนี้ฮะทางร้านก็จัด ในส่วนของอ่า black spaghetti แซลมอนนะครับอ่าโอ๊ตเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมลองสั่งกันได้นะมีทั้งเมนูเป็นข้าวหรือว่าเป็นเมนู เส้นแบบนี้ก็ได้นะฮะอ่าแล้วก็เครื่องดื่มเยอะแยะมากมายอ่ะ ชิมเลยครับโอ๊ตเป็นไงบ้างนะฮะ แล้วก็เครื่องดื่มนะฮะที่ อยู่ข้างๆโอ๊ตก็คือ Earthquake นะฮะก็มีเครื่องดื่มลักษณะเป็นมิ้นท์ๆเย็นๆแล้วก็มีไอติมข้างบน เวลากินเนี่ยจะต้องทำตัวสั่นแบบนี้หน่อย
อืมทำไมพี่
<laughs> แผ่นดินไหว อ่ะลองชิมดูเป็นไงบ้างนะ แล้วก็นี่ฮะ อ่า มันคือวาฟเฟิลผลไม้รวมนะฮะก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นคุณผู้ชมมาเจอกับอะไรบางท่านถ้าเจอทุเรียนก็โชคดีก็ลองสั่งดู
อืม
นะ <laughs> แล้วนี่ฮะ มัทฉะลาเต้ฮันนี่อ่า สดชื่นเข้ากับบรรยากาศแบบนี้เลยนะ
อืม
ร้านนี้ถ้าผมสังเกตนะ หลายท่านมาเนี่ย ชอบที่จะมาถ่ายรูปกัน
ใช่ใช่
เมื่อกี้โอ๊ตก็จัดไปหลายภาพเลย
ได้หลายช็อตเลยครับ
หลายช็อตเลยนะ
ได้แอคเลย
<laughs> ต้นไม้ที่นี่สวยนะฮะมีทั้ง indoor เหมือนเป็นใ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 นเรือนไม้แบบนี้แล้วก็มีห้องแอร์นะฮะอาหารอร่อยทุกอย่างเลยนะครับก็ลองสั่งกันได้ แล้วก็วันนี้ฮะ สำหรับ แฟนบอลตั๋วปีครับ โอ๊ตอ่าถ้ามาเพียงแค่โชว์บัตรตั๋วปีให้กับทางร้านลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่อาหารเครื่องดื่มรวมกันลด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็มากันได้ดูได้ตามที่อยู่ตามเพจที่ผมขึ้นไว้ให้นี้นะก็มากันได้อยู่แถวๆหลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับก่อนจากกันไปครับทิ้งท้ายถึงแฟนบอลพยัคฆ์ล้านนาหน่อยนะฮะอยากจะพูดอะไรกับการมารับใช้ถ้ำเสือปีแรกแล้วก็เกมต่อไปที่เราจะเปิดบ้านเจอกับ
ใช่ครับ
อุทัยธานีนะฮะอยากจะพูดอะไรเชิญเลยครับ
ก็อยากฝากถึงแฟนบอลเชียงใหม่ทุกคนครับก็อยากให้เข้ามาเชียร์เยอะๆแบบนี้ครับถึงมันจะมีจำกัดก็อยากให้เข้ามาให้เต็มเพราะว่าแฟนบอลคือกำลังใจที่ดีที่สุดของเราแล้ว ก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับ
อ่าโห หวานเจี๊ยบเลยนะฮะแฟนบอลได้ยินแบบนี้ชื่นใจเลยนะฮะโอ้โหอยู่ยาวๆอยู่ไปเลยนะอยู่นะโอเคขอกำลังใจให้น้องคนนี้หน่อยนะฮะเด็กหนุ่มที่อายุน้อยที่สุดในทีมแต่ว่าต้องการกำลังใจจากแฟนบอลนะฮะเราเป็นเสือต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะฮะเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนกับร้านบรรยากาศดีๆแบบนี้แฟนบอลตั๋วปีมาใช้สิทธิ์กันได้ที่ Keep in Touch นะฮะกับ CMFC TV The Tiger Heart
ครับ